โอ้โห วันนี้อากาศร้อนจริงๆนะครับเนี่ย เคยได้ยินมาว่าถ้าอากาศร้อนแสดงว่าบริเวณนี้เนี่ยความกดอากาศต่ำครับ แต่เอ๊ะ แล้วอากาศร้อนเกี่ยวกับความกดอากาศได้ยังไงล่ะครับ
ความกดอากาศก็คือการกดทับกันของมวลอากาศในบริเวณใดบริเวณหนึ่งครับ โดยที่อากาศเย็นจะมีความหนาแน่นของอากาศที่มากกว่าอากาศร้อน เขาก็เลยเรียกกันว่าความกดอากาศสูงหรือ high pressure แล้วก็แทนค่าด้วยตัว H ในแผนที่ครับ ส่วนถ้าเป็นอากาศที่ร้อนซึ่งมีความหนาแน่นของอากาศที่น้อยกว่า เขาก็จะเรียกกันว่าความกดอากาศต่ำหรือ low pressure ซึ่งใช้แทนตัวอักษร L นั่นเองแหละครับ ความกดอากาศทำให้เกิดความเคลื่อนที่ของอากาศในโลกใบนี้ครับ โดยความกดอากาศสูงจะเคลื่อนตัวเข้าไปแทนที่ในความกดอากาศต่ำ ถ้าหากเกิดขึ้นในแนวตั้งก็จะทำให้เกิดเมฆฝนหรือความแห้งแล้งครับ แต่ถ้าเกิดในแนวราบก็จะทำให้เกิดลมครับ
ร้อนๆอย่างนี้เนี่ยอยากให้ความกดอากาศสูงแผ่เข้ามาเร็วๆจริงๆเลยนะครับ จะได้เย็นๆสักที แต่คงต้องรอถึงสิ้นปีแล้วครับแหมอากาศร้อนจริงๆครับ